สวัสดีครับต้อมโปงลางนะครับ วันนี้มารีวิวพิณไม้ขนุน ตัวนี้เป็นแบบอ่าทำขัดมันนะครับ นี่นะครับ อ่าเสียงเปล่าๆกันนะครับ อ่าทีนี้เราจะเล่นไฟฟ้านะครับ เราเสียบตรงนี้นะครับ มีผมจะแถมสายแจ็คไปนะครับ แล้วก็มาเปิดตรงนี้ วอลลุ่มนี่นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ตรงนี้ตัวตั้งเสียงนะครับ tuner T U N E R ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บจะเป็นภาคตั้งสาย อ่าสายหนึ่งนะครับแล้วขึ้นตัว E เห็นไหมครับตัว E แล้วพอมันเราหมุนให้มันตรงนี่ฮะตรงจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ สายสองเป็นเสียง A สายสามเป็นเสียง E มีลามีนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเราตั้งสายเสร็จเราก็กดออกนะครับ ตัวที่สองฝั่งนี้เป็นเบสกลางแหลม เป็นความถี่ อี คิว นะครับ เราจะเอาเสียงเบสเพิ่มไหม เสียงกลางพอไหม เสียงแหลมพอไหมตรงนี้นะครับ ข้างล่างตัวนี้นัด ไมค์แล้วก็เพจ กับเฟดนะครับ นัดก็คือเสียงเสียงจากนี่เลยนะครับ ไมค์เล็กๆจะมีไมค์อยู่นะครับ หลักๆเราก็ปรับแค่นี้ก็พอนะครับตัววอลลุ่มตั้งสายแล้วก็เบสกลางแหลมตัวนี้ผมปรับไว้ตรงกลางนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลาง นะครับ ทีนี้เมื่อเราเล่นไปสักพักนะครับ ไฟตัวนี้มันจะขึ้น ไฟแบตนะครับ เมื่อไฟขึ้นแสดงว่าถ่านมันหมดนะครับ ตรงนี้นะครับวิธี วิธีก็คือแกะตรงนี้ขึ้นงัดขึ้นนะครับ จะเจอถ่านเก้าโวลต์ตรงนี้นะครับเราก็กดปึ๊บ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนถ่านนะครับ ไปหาซื้อที่เซเว่นก็ได้ครับ หรือวิธีที่ดีที่สุดก็คือเราจะเล่นไฟฟ้าเราถึงใส่นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นไฟฟ้าเราฝึกเฉยๆเราก็ไม่ต้องใส่เราก็ถอดเก็บไว้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้ได้นานๆนะครับ ก็เอามาใส่เหมือนเดิมแล้วก็กด แบบนี้นะครับ มีขั้วบวกขั้วลบอยู่นะครับ ดูดีๆ นะครับ ผมจัดส่งให้เลยนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ